กลับเข้าสู่รายการ Fit to You ในช่วงที่สอง กับช่วงของการถามตอบปัญหาสุขภาพกับคุณหมอณัฐธีรื่นกลิ่นค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะมาพูดคุยปัญหาสุขภาพอีกหนึ่งโรคนะคะ ที่คุณสุภาพสตรีแน่นอนว่าเป็นกันเยอะอ่าเป็นกันเกือบทุกคนเลยนะคะ เกี่ยวกับโรคตกขาวนั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึงตกขาวหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ ตกเป็นประจำตกตลอดแต่รู้ไหมคะว่าการตกขาวนั้นมีอันตรายนะคะ เพราะว่าตกขาวนี่แหละค่ะสามารถบอกได้ว่าจะเป็นสาเหตุของโรคใดบ้าง วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับโรคตกขาวกับคุณหมอณัฐธีรื่นกลิ่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอ
สวัสดีครับ
วันนี้โรคตกขาวอ่าคุณสุภาพสตรีหลายคนคิดว่าคงจะเป็นปกติกับการตกขาว
ครับ
แต่ที่จริงแล้วตกขาวมีรูปแบบหลายอย่างใช่ไหมคะคุณหมอตกขาวจะมีสีที่ไม่เหมือนกันที่สามารถบ่งบอกแล้วก็ระบุได้ว่าเป็นโรคอะไรบ้าง
ครับ ใช่ครับใช่
อ่าพูดถึงตกขาวกันก่อนเราต้องมารู้จักกันก่อนว่ามีสาเหตุมาจากอะไรบ้างค่ะ
ครับ ตกขาวนะครับ ก็มีหลายชื่อ อย่างเช่น
ค่ะ
ฤดูขาวนะครับฤดูขาว
ฤดูขาวฤดูขาวอืม
มุตกิจ อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ
อืม ค่ะ
บางทีชาวเขาเขาไปเรียกตกเขา ตกเขาเคย
<laughs> ตกขาวอันนี้ไม่น่าแล้วนะ
มุก <laughs> จ่ายยาผิดไปก็มีโอ้โห
อ่าจ่ายยาผิดแล้วก็จ่ายยาแก้ปวดแก้เมื่อยไปนะคะ
ก็แบบ แสบไปหมดเลยครับ อันนั้นเป็นมุกกัน
<laughs> ที่จริงคนละอย่างอ่า
ครับ
ค่ะ
ตกขาวจริงๆเป็นสภาวะของคุณผู้หญิงนะครับที่ที่มีได้ทุกคน
ค่ะ
เป็น
ทุกคน
สภาวะปกติ
อืม
ครับ ก่อนหรือหลังมีประจำเดือนนะครับ
ค่ะ
หรือว่าช่วงที่มีการตั้งครรภ์ก็จะมีตกขาวได้
ตั้งครรภ์ก็เกิดตกขาวได้อ๋อ
ใช่ครับ หรือว่าช่วงที่เขาเรียกว่าสภาวะที่มีกำหนัด
กำหนัดคืออะไรคะคุณหมอ
ก็มีอารมณ์ทางเพศก็มีนะครับ
อ๋อ
ก็มีได้ทาง
ค่ะ
ทางวิทยาศาสตร์ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
เริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ วัยไหนถึงจะเริ่มมีตกขาว
ก็วัยที่มีประจำเดือนนะครับก็เริ่มมีแล้ว
อืมก็คือสมมุติ สิบห้า ถ้ามีประจำเดือนก็มีตกขาวได้
ใช่ครับ เพราะว่าสภาวะตกขาวปกติก็จะเป็นเหมือนแป้งเปียกใสๆนะฮะ
อืม ค่ะอืม
ไม่มีกลิ่น ไม่มีสีฮะ
อืม ค่ะ
ก็จะมาก่อนและหลังมีประจำเดือน ถือว่าเป็นสภาวะปกติ
ปกติ อ่า แล้วอันไหนล่ะคะคุณหมอที่เริ่มจะไม่ปกติละ
เริ่มไม่ปกติก็จะมี
ค่ะ
สภาวะของตกขาวจะเปลี่ยนไปนะครับก็จะเริ่มมีอาการเป็นแบบเป็นมูกขาวขุ่น
อืม อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
อาจจะมีสีขาวหรือสีเขียว
ขาวหรือเขียวเลย
ใช่แล้วก็มีกลิ่นเหม็นมาก
โอ้โห อันนี้หนักเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
นะครับ ใช่ครับ
อ่ะถ้าพูดถึงสาเหตุที่ทำให้ตกขาวเปลี่ยนลักษณะแบบนี้เกิดจากอะไรคะ
ก็จะมีจากการติดเชื้อนะครับอยู่สาม
ค่ะ
สามสี่อย่าง
สามสี่อย่างเลย
อย่างเช่นเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
นะเชื้อแบคทีเรียก็อย่างที่เราเคยพูดไปแล้วในเทปนั้นก็คือจากเชื้อโรคหนองใน
อืมหนองในค่ะ
นะครับ ไนซีเรียกอนาเรียนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จากเชื้อ พยาธินะครับอย่างเช่น Trichomonas vaginalis นะครับก็จะติดจากการมีเพศสัมพันธ์ นะครับแล้วก็จะมีพวก ตัวอื่นอีก
ค่ะ
นะครับอย่างพยาธิเชื้อโรคแล้วก็
อือหือ
พวกไวรัสต่าง
ค่ะ เกี่ยวไหมคะคุณหมอบางคนบอกว่าเกิดจากการอับชื้น บางทีใส่กางเกงใน
ๆครับ
ที่อับก็เกิดเชื้อราแล้วก็ทำให้เกิดตกขาว
ใช่เชื้อราที่ทำให้คุณผู้หญิง
ค่ะ
มีปัญหา นะครับก็คือเชื้อแคนดิดา ตัวแคนดิดาอัมบิแคนนะครับ
อืม ค่ะ
ตัวนี้จะทำให้เกิดอาการคันมาก
คันด้วย
คันมาก
มีตกขาวแล้วก็มีกลิ่น
ครับมีกลิ่น
ค่ะ
อันนี้อันตรายด้วยนะครับ
อืม พูดถึงตกขาวระดับไหนระยะไหนคะคุณหมอที่เริ่มที่จะบอกว่าเป็นอันตรายเลยนะ
ตัวตัวที่ตกขาวแล้วมีกลิ่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บางครั้งนะครับมีมีเลือดปนออกมา
โอ้โห อันนี้หนักเลยนะคะคุณหมอ
อาจจะเป็นสาเหตุของมะเร็งได้
อ๋อ
นะครับต้องอันตราย ต้องต้องต้องมองในภาพภาพรวมว่าอันตรายถ้ามีเลือดหรือมีกลิ่นมากควรจะรีบไปปรึกษาแพทย์นะครับหรือว่าตรวจภายใน
ค่ะ อืม ค่ะ ตกขาวนี่อย่างที่คุณหมอบอกว่าตั้งแต่วัยเริ่มมีประจำเดือนก็สามารถตกได้ และอะไรอย่างเวลาเราโตเป็นสาวแล้วก็หรือบางคนแต่งงานมีเพศสัมพันธ์ไปแล้วแล้วก็เริ่มมีไหมคะที่แบบตกขาวเปลี่ยนสีเพราะว่าการไปมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่น
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับก็คือเปลี่ยนคู่นอนไม่ว่าเราเองนะครับคุณผู้หญิงเองนั่นเองหรือว่า
อืม ค่ะ
คุณสามีไปมีคู่นอนแล้วก็ไปนำเชื้อมาแพร่ให้ให้เราเอง
อืม ต้องรักษายังไงคะคุณหมอ
ก็ต้องรักษาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับสุขบัญญัติตัวเราอนามัยส่วนตัวเลย
ค่ะ <chuckles> อืม
นะครับอวัยวะเพศนี่ต้องสะอาด
สะอาด
ทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์เราก็ควรชำระล้างนะครับโดยสบู่ที่ที่มีความเป็นกรดด่างที่พอเหมาะด้วย
อืม ค่ะอย่างผลิตภัณฑ์พวกเอ่อชำระล้างอวัยวะเพศของผู้หญิงนี่สามารถใช้ได้ไหมคะคุณหมอจะช่วยไหมคะ
ใช้ได้นะครับแต่ที่เขาโฆษณาเราก็ไม่อยากไปคอมเพลนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วสภาวะในช่องคลอดเราเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
มีสภาวะที่เป็นด่างเป็นกรดที่เหมาะสมอยู่แล้วบางครั้ง
อืม
การใช้น้ำยาส่วนล้าง นะครับก็จะทำให้สภาวะกรดด่างตรงนั้นจะเปลี่ยนไปแล้วก็เชื้อโรคที่เป็น
อ๋อ
ที่ไม่เป็นมิตรกับร่างกายเนี่ย
ค่ะ
จะเข้าไปสามารถอยู่ตรงนั้นได้เยอะ
อ๋อ บางทีว่าการใช้น้ำยามันก็ไม่ได้ใช่ประโยชน์เสมอไป
ใช่จริงๆแล้วบริเวณอวัยวะเพศผู้หญิงเนี่ยจะมีเชื้อพวกแลคโตบาซิลลัสซึ่งเป็นเชื้อโรคดีอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ เชื้อโรคดีที่เป็นเชื้อโรคหนึ่งที่สามารถฆ่าแบคทีเรียเหล่านี้ได้
ใช่ครับเพราะว่าตรงนั้นเราถือว่าเป็นไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบสะอาดแบบเขาเรียกอะไรอ่ะสูญญากาศ
อืม ค่ะ อืม
นะครับเป็นเชื้อโรคปกติจะมีอยู่ได้เหมือนบริเวณช่วงลำคอเราเนี่ยนะครับก็จะมีเชื้อโรคดีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่า แบบนี้ถ้าเรารู้ตัวว่าตัวเองเริ่มผิดปกติละ สีตกขาวเริ่มเปลี่ยนไป กลิ่นเริ่มมาละ เราจะมีการวิธีไปปรึกษาคุณหมอยังไงบ้างคะ
ครับเราก็ต้องถามเกี่ยวกับเรื่องประวัตินะครับ
ประวัติก่อนอืม
ใช่ซักประวัติก็ห้ามอายเหมือนกัน
<laughs> ใช่ค่ะ
คือว่า เทปสำหรับสัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องคุณผู้หญิงนี่ห้ามอายนะครับ
อืม ห้ามอายเลย
เวลาไปไม่ว่าคุณหมอจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเราก็ควรให้ข้อมูลที่เป็นจริง
ค่ะ
นะครับแล้วก็
อืม
พูดตรงไปตรงมาถ้ามีการตรวจภายในก็เราก็ไม่ควรจะอาย
อืม ก็คือบอกข้อมูลให้คุณหมอครบถ้วนเลย
ใช่ครับ
อืม
หรือว่าถ้าไม่มีอาการตรวจภายในนี่ก็อาจจะมีการให้ยาเหน็บหรือว่าให้ยาไปรับประทาน
อ๋อ
ในเบื้องต้นนะครับบางที่ที่เขาไม่มี
ค่ะ
สถานที่ที่สำหรับตรวจภายในเนี่ย
ส่วนใหญ่การรักษาเป็นยังไงคุณหมอนอกจากมีการให้ยา
ก็มีฉีด
ฉีดได้อืม
ฉีดได้ครับถ้าเชื้อแรงหรือมากอย่างเช่นมีอาการปวดปวดท้องร่วมแล้วก็มี
ค่ะ อือหือ
อ่าเรียกอะไรอะตกขาวเป็นเลือดออกมาปนนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ต้องมีการฉีดยาระงับด้วย
ค่ะ อย่างที่คุณหมอบอกว่าถ้าอันตรายก็คือมีการตกขาวเป็นเลือด สามารถนำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกนะครับ
โอ้โห
มะเร็งรังไข่หรือว่าที่มะเร็งมดลูก
ค่ะ อืม แบบนี้ถ้าเรารู้ว่าตัวเองเป็นก็คือต้องรีบไปพบแพทย์เลย
ใช่ครับใช่
ต้องรีบรักษา ระยะเวลาการรักษานี่นานไหมคะคุณหมอ
คือถ้าเกิดเราเราทราบในระยะแรกๆเนี่ย
ค่ะ
โอกาสที่จะรักษาหายโดยระยะเวลาสั้นน่ะ
ค่ะ
มี
สั้นนี่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ สองสัปดาห์ หรือว่าหนึ่งเดือน
คือต้องดูด้วยว่าติดเชื้อจากอะไรอย่างเช่นเชื้อราหรือว่าพยาธินะครับ
อืม
หรือว่าจากการที่เราใช้ยาสวนล้างอวัยวะเพศที่ไม่มีความจำเป็น
อื
นะครับอันนั้นก็จะง่ายหน่อย
ม ค่ะ
เพียงแต่ปรับสภาพสภาวะตรงนั้นให้กลับมาเป็นกรดด่างเหมือนเดิม
อืม
หรือว่ากางเกงในนะครับถ้าใช้พวกใยสังเคราะห์หรือนุ่งกางเกงฟิตๆนี่โอกาสจะเป็น
ค่ะ
ตกขาวได้เหมือนกัน
เพราะว่าจะทำให้อับชื้นด้วยใช่ไหมคะคุณหมอนอกจากนี้หลายคนสงสัยค่ะคุณหมอว่าถ้าเป็นตกขาวจะสามารถทำให้ท้องยากไหมสำหรับคนอยากมีลูก
ใช่ใช่ครับ ก็มีโอกาสที่ยากครับ
อ๋อ ทำไมคะคุณหมอ
เพราะเรื่องอ่าการมีเชื้อโรคในทาง ทางอะไรอะทางปากมดลูกเนี่ยโอกาสที่จะมีการมีลูกนี่มันจะยากบางคนนี่ครับใช้ถุงยางอนามัยก็มีโอกาสแพ้แล้วก็เป็นตกขาวได้ง่าย
ค่ะ อืม อ๋อแพ้ถุงยางอนามัย
นะครับ จากการที่เคยไปสัมผัสไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับ
ค่ะ
พนักงานกลางคืนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นตกขาวทุกท่านเลย
อืม
นะครับเราก็เราก็ต้องมียาช่วย
ค่ะ <laughs> อย่างบีวันของเราก็สามารถแก้ไขปัญหาได้อ่า
นะครับ มีอาหารเสริมไปช่วยตัวนี้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วจากการสัมภาษณ์เนี่ย พนักงานกลางคืนเนี่ยจะแพ้ถุงยางอนามัยซึ่งเป็นสารสังเคราะห์ที่เกี่ยวกับ
อืม
เป็นยางหรือเป็นทำมาจาก ใยสังเคราะห์พลาสติกซะส่วนใหญ่ก็จะมีอาการแพ้พวกน้ำยาเคลือบสารตัวที่ฆ่าเชื้ออสุจิพวกนี้
ค่ะอืม ค่ะ
ทำให้ร่างกายเรามีการตกขาวได้
อืม นอกจากนี้ค่ะคุณหมอวิธีการป้องกันไม่ให้การเกิดการตกขาวทำยังไงได้บ้างคะ
ก็คือรักษาความสะอาดนะครับไม่ว่าจะมีเพศสัมพันธ์หรือไม่มีก็คือ
ค่ะ อืม
ควรใช้สบู่ที่มีความเป็นกรดอ่อนหรือว่าสบู่เด็กนะครับ
อย่างฟิตทู ยู เรานี่ก็ใช้ได้ อ่า
ใช้ได้ครับจะมีความเป็นกรดอ่อนที่พอเหมาะ
ค่ะ
บางคนไปซื้อน้ำยาส่วนล้างอวัยวะเพศมาแล้วใช้ปริมาณที่มาก
โอ้โห
คิดว่าการใช้ปริมาณที่มาก
จะทำให้สะอาดแต่มันยิ่งทำให้ภูมิคุ้มกันหายไปโอ้โห
จะทำให้สะอาด ใช่หายไปนะครับหรือว่าการใช้ผ้าอนามัยแบบสอด
ค่ะ
แบบแผ่นอะไรเงี้ยก็ทำให้เกิดการตกขาวได้ง่ายแล้วมีการติดเชื้อได้ง่ายด้วย
อ๋อ อืม แต่หายได้ใช่ไหมคะคุณหมอโรคนี้
หายได้ครับหายได้อยู่ที่สุขลักษณะของแต่ละบุคคลนั่นเอง
อืม ค่ะ และอย่างเรื่องอาหารการกินล่ะคะคุณหมอต้องมีการควบคุมไหมคะว่า ต้องงดรับประทานอาหารชนิดไหนที่ไม่ให้เกิดตกขาวไม่ให้เกิดกลิ่น
ใช่อย่าง อย่างเช่น ที่เขาบอกอาหารที่มันเกิดการแสลงต่างๆนั่นเองใช่ครับ
ใช่ค่ะ อืม
อย่างเช่นปลาหมักปลาล้า
พวกของดอง
ของดองต่างๆนะครับบางคนทานผักกระเฉดนี่ก็
อ่า ผักกระเฉด
มีส่วน
โอ
นะครับ
้
ผักกระเฉด
ความรู้ใหม่เลยนะคะเนี่ยคุณหมอ
ยำอะไรพวกนี้เคยนะครับ
ยำอืม
พอรุ่งขึ้นนี่มีปัญหาเลย
อ๋
ครับมันก็แล้วแต่บุคคลด้วยที่มีอาการแพ้เกี่ยวกับผักนั้นๆนะครับ
อ ค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็คือเป็นอาหารพวกหมักพวกดองก็ไม่ควรที่จะรับประทานหลีกเลี่ยงได้
ใช่ใช่ครับหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คนที่สูบบุหรี่นะครับผู้หญิงที่สูบบุหรี่โอกาสที่จะเป็นตกขาวได้ง่ายด้วย
อ๋อ ค่ะ นี่แหละค่ะ คุณผู้ชมคะ เรื่องตกขาวไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย หรือว่าน่ากลัวนะคะ
ครับ
หากว่าเรารู้สึกว่าสำรวจตัวเองแล้วอ่ะ มีโอกาสที่เป็นตกขาว แล้วก็สามารถที่จะแบบไปยังโรคอื่นๆได้อันตรายมาก
แล้วมันก็ยังทำให้ ครอบครัวเป็นสุขด้วยถ้าเราไม่เป็นตกขาว
<laughs> ก็จะหมดปัญหาเรื่องของคู่ไปนะคะคุณหมอบางทีคุณผู้ชายก็อาจจะมาแบบ
ใช่ครับ
สะกิดหน่อยบ่นหน่อยนะคะ ว่าอ่ะทาน บี วัน หน่อยนะเธออย่างนี้นะคะ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากนะคะ ที่เข้ามาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับโรคตกขาวในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
แน่นอนนะคะ คุณผู้ชมคะ หากว่าสงสัยปัญหาเกี่ยวกับโรคสุขภาพโรคใดสามารถโทรเข้ามาสอบถามคุณหมอณัฐีกันได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ รวมไปถึงสนใจผลิตภัณฑ์นะคะของ New เค ซี Life ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของรายการ Fit to You แล้วนะคะวันฉันพัชรากันที่มาค่ะ รวมไปถึงทีมงาน ไอ เอ็น ที วี ทุกคนนะคะ ลาคุณผู้ชมกันไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ